Temple ไปโยม เป็นสีเขียว
ขอเสียงเพลงด้วยค่ะ เสียงเพลง
Walk around, walk around.
ลงหน่อยค่ะ ด้านหน้า ด้านหน้า นิดนึง
ก็ต้องใส่กระโปรง ต้องใส่กระโปรงแบบนี้เพราะเราพุงใหญ่ไง หนูเป็นคนมีหน้าพุงหน้าท้อง
ท้องหมู ไปก็ท้อง พล เฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ข้าพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยข้าราชการ และเจ้าหน้าที่สถานกงสุลใหญ่ ณ นครนิวยอร์ก ตลอดจนประสบนิกรชาวไทย ที่พำนักอยู่ในรัฐนิวยอร์ก และรัฐในเขตกงสุล ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงอภิบาลคุ้มครองรักษา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเจริญ และทรงพระเกษมสำราญ ปราศจากโรคาพาธอุปัทวันตราย ทรงเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของประสบนิกรชาวไทยตลอดกาลนาน ค่ะ ก็
Everyone,
เดินค่ะ ขอเสียงเพลงด้วยค่ะ เสียงเพลง
Walk around, walk around.
เสียงเพลงค่ะ เพลงค่ะ เพลง เพลงอยู่ไหนเนาะ
รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง เดินไปก่อน เดินไปก่อน เดิน
สวยค่ะ เก็บมุมด้านนี้สวยมากเลยค่ะ ลองหน่อยค่ะ ฝั่งนู้น ลองหน่อยค่ะ ด้านหน้า ด้านหน้า นะคะ เอาเลยค่ะ โอ้โห ทำไมนางงามเราเงียบจังเลย สู้ค่ะ สู้ค่ะ เพลงไป ข้างหลังเฮหน่อยค่ะ เอาวันนี้นะคะเอาวันนี้มาเลยค่ะเอาวันนี้ เอามุมนี้มุมนี้มุมนี้ มาแล้วค่ะเพลงตามคำขอค่ะ ขอด้วยนะคะ
เมื่อเจอคนนี้มันจะอีแม่อายใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้กินเพียว
เอาละค่ะคณะถนนนายอเมเดลมาเองนายอเมเดลมาเอง
จะได้เชียว
นายอเมเดลมา โอ้โห เอาไปค่ะพอไหมเพลงนี้ เอาเพลงกันหน่อยค่ะ เอาร่อนกันนะเดี๋ยวเตรียมร่อนเตรียมร่อนเตรียมร่อน เอาค่ะค่ะ
ว่าทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหนเอาของทำเป็นว่าดูเฉยเธอมาขอเบอร์โทรผู้ชายแล้ว อยากบอกจังเลยถึงว่าให้รีบโทรมา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายจากแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริ รับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้ ใจคง หากเธอโดนเสี้ยวเพราะมีมือดีโชคไป แล้วแต่ของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจและใจยังมีไว้บ่อยดี
อีกละ อีกละ
กำลังเข้าสู่บริการรักษาหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา มีแค่
น้องดอกอ้อนะคะ น้องดอกอ้อจะมาบรรเลงร้องเพลงให้เราหนึ่งค่ะ เมื่อเราบรรจุพระธาตุและก็ครอบเจดีย์ฉัตรเจดีย์ทั้งหมดแล้ว น้องดอกอ้อก็จะร้องเพลงให้เราฟังหนึ่งเพลง
Express something.
Thank you very much. Welcome to the community. It's always a pleasure to have you here and vice versa. It's a pleasure to be part of your community. On behalf of all the neighbors and friends here, thank you for coming to our town.
Thank you so much, Richard. เหมือนกับพี่ชายอาตมา เพราะถ้าไม่ได้คนนี้นะ อาตมาก็ไม่รู้จะ turn on turn ไฟยังไง สวิตช์ไฟยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำ tax ยังไงเนาะ เขา tax exempt ก็คนนี้ Have you thank you to you so much. Okay, welcome anytime, any day. For you, we open 24 day. <laughs> No, I'm kidding. Just 7 day, okay?
ค่ะ กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะคะ ขอถวายเสียงหมู่งานเพลงหนึ่ง วันนี้เป็นวันคล้าย ดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใยแม้ตามต้อยต้อย เที่ยวกลางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลื ที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาร้าปลาเจ้า อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บ้างเด้อลูกเด้อ อีสานบ้านเฮาเมืองใหญ่ แนวเพลงพงไพรเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เจ้าน้ำตาเอ่อ สิเอาฮักแท้ของแม่เยียวยา เอ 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 มือไกวเปล แม่นี่สิเพลงกล่อม
การก่อตั้งวัดซึ่งก็มีคุณริชาร์ด ก็จะให้นางรำทั้งสี่ท่านนะครับ รำถวายก่อนนะครับ พอรำถวายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ ท่านเอาไปจุดนี้ก่อนดีครับ นี่ยังไม่จุดนี่ จุดนี้ก่อน ยังไม่จุด จุดก่อน เอาไปจุดก่อน ให้ญาติเสร็จแล้ว 1 นาทีท่านก็บอกว่าลืมตาสิ ท่านรู้ไหมว่าเต็มพระอบ เต็มพระอบเลยโยม เป็นสีเขียว สีม่วง สีแดง สีชมพู ที่เห็นอยู่ตรงนี้แค่เหลือแค่นี้นะ เพราะอะไร เพราะอาตมามาแจกโยมอยู่ที่ว่าจะได้ไหม นี่คือสิ่ง Is the place that Buddha is birthday and to Indonesia มาจากต่างประเทศนะครับ ไม่งั้นเป็นสิ่งที่ท้าทายชีวิตของอาตมามากโยม ธรรมบูชา สังฆบูชา แล้วอาจารยบูชานะครับ นี่คือความตั้งใจ อันที่สองก็คือว่าโยมมีพุทธรูป มีพระผง มีกระตุด มีเหรียญหลวงพ่อทุกเหรียญ
โน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยาสสุ ชยมังคะเล อปราชิตบัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขเร อภิเสนัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนั
ขอเชิญเจ้าภาพสี่ท่านครับ คุณพ่อคุณวันนี องค์ที่หนึ่ง องค์ที่สอง ยืนไปนั่นผมไปฝั่งนู้นเจดีย์นะครับ อีกชุดหนึ่งครับ อีกชุดหนึ่ง อีกขึ้นมา โยมให้คนนะครับ อยู่ในสี่กลุ่ม อยู่ในฐานเจดีย์สี่กลุ่มนะครับ จะจอยกลุ่มไหนก็ได้นะครับ เห็นว่ากลุ่มไหนรวย กลุ่มไหนสวย กลุ่มไหน พร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยัง เอาพร้อมกันยังครับ หนึ่ง สอง สาม Jayanto
bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, pallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu.
วันโอ้ พี่สาวหน่อย ขอบคุณ ขอบคุณครับ เอาพานไว้กับที่เดิมครับ ทุกคนนั่ง โอเค นั่งก่อนนะครับ นั่งก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็นการหมอลำ หมอลำเปิดหน่อยเด้อ หมอลำคณะแรกนะครับ
คณะทุกวัน
นะ เอาวันจะวางนี่ก่อน Move forward บางทีก็ move back นะครับ โทษที